Audio Jungle.
สุนัขอ้วน มนุษย์ใจดี พาลดน้ำหนัก ความอ้วนมันจะมา ใครล่ะจะห้ามได้ แต่แม้จะไม่แคร์หุ่น ก็ควรจะห่วงสุขภาพกันบ้างนะครับ เพราะความอ้วนมันมักมาพร้อมกับโรคนั่นโรคนี่เสมอ จนเรียกกันว่า นี่แหละโรคอ้วน แต่ไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้น สัตว์เลี้ยงเองก็ยังมีโรคอ้วนได้เช่นกัน อย่างเช่นเจ้า Pearl สุนัขที่อ้วนจนไม่สามารถเดินได้ เจ้า Pearl มาจากรัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อสองปีที่แล้ว มันมาในสภาพอ้วนฉุ เวลาไปไหนมาไหนต้องนั่งรถเข็นให้คนเข็นเสมอ ในขณะที่ทางสัตวแพทย์ก็บอกว่ายังไม่เคยเห็นสุนัขตัวไหนที่อ้วนขนาดนี้มาก่อน ซึ่งความอ้วนเช่นนี้สามารถทำให้หัวใจของมันหยุดทำงานได้ทุกเมื่อ Pearl จึงจำเป็นต้องลดความอ้วนก่อนที่จะสายเกินไป แต่ในที่สุด Dog Networking Agent ได้รู้ข่าวของ Pearl พวกเขาไม่ลังเลที่จะยื่นเข้ามาช่วยเหลือมันทันที เฮเรล ผู้ช่วยเหลือสัตว์วัย สี่สิบแปด ปีบอกว่า ตอนที่ฉันไปรับสุนัขตัวนี้ มันตัวอ้วน เหมือนลูกบอลเลยค่ะ และจากการตรวจสอบพบว่าการที่มันไม่สามารถเดินหรือหันหัวได้นั้น เป็นเพราะว่ามันมีไขมันในร่างกายมากเกินไป ดังนั้นทุกคนจึงช่วยกันทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันมีไขมันน้อยลง เฮเลบอกว่าก่อนที่เราจะให้มันออกกำลังกาย เราค่อนข้างเป็นห่วงมัน เพราะในระหว่างที่ทำกิจกรรมต่างๆนั้น หัวใจมันสามารถหยุดทำงานได้ทุกเมื่อ แต่ต้องขอบคุณ Pearl ที่ไม่ยอมแพ้ มันสู้สุดความสามารถ จนลดน้ำหนักได้สำเร็จ และกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ตอนนี้ Pearl สามารถเดินได้ปกติ จะหันไปทางไหนก็สบาย แล้วคุณล่ะ จะยอมแพ้ Pearl หรือเปล่า อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน